ทองพระราชธิดาของพระนางเชียงโฉมกับคุณเครือรัตน์หลังจากต้องคำสาปแช่งของพ่อขุนเมงรายจึงเกิดมาพิการทางร่างกายนะครับพระมารดาก็ต้องจากไป พร้อมด้วยน้องในนาครับรับบทเป็นนางสีโบครับนี่เปลี่ยนกันนกดาวครับ
ฉันเกิดมามีชีวิต ต้องถูกลิขิตด้วยบาปทองเชียงทองต้องคำสาปอยู่ในสภาพร้าวรานมีบุญหนัก สักสูงส่ง เหมือนนางหง ปีกหัก กรรมมาแกล้ง ถูกแช่งชัก เจ็บป่วยนะ สังขาร มีความทุกข์ท่วมทนเกิดมาเป็นคน พิการ
จะคิดมากทำไมล่ะเพคะ ถ้าองค์หญิงไม่อยากคิดมากนะ องค์หญิงนะก็ต้องเสวยยาเยอะๆเพคะ จะได้หาย
พี่สีบอ จะไม่ให้เชียงทองคิดมากได้ยังไงล่ะ ดูเนี่ยเช้าก็กินยากลางวันก็กินยาเย็นก็กินยานอนก็กินยากินแต่ยายายาไม่เห็นจะหายสักทีเลย
อ้าวองค์หญิงเพคะ ยาเนี่ย
เอาค่ายาก่อน
ไปเพคะ เดินดีๆ ให้ประคองไว้เพคะ
ขอบคุณครับโอ้โหนี่ครับตอนรับรางวัลไม่ต้องเดินก็ได้หนู ขอบคุณพี่สาวครับมอบรางวัลให้กับน้องน้ำเพชรนะครับ รับชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง
นี่เพคะ ถ้าองค์หญิงอยากจะหาย องค์หญิงไม่อยากเบื่อ องค์หญิงก็ต้องทานยาแล้วเพคะองค์หญิงจะได้หายเพคะ
ไม่เอาอ่ะชีทองไม่อยากกินก็ยามันขมนี่
ขมที่ไหนเพคะลองเสวยดูหน่อยหนึ่ง
ไม่เอาหรอกพี่สีบอเบื่อจะตายอยู่แล้ว
จะเบื่อได้ยังไงเพคะเบื่อมันก็ไม่หายนะเนี่ยองค์
ชีทองไม่กิน
ต้องกินเพคะ
พี่สีบออย่าขัดใจสิขัดใจเดี๋ยวชัก
โอ๊ยตายแล้วองค์หญิง โอ๊ยตายแล้วองค์หญิงองค์หญิงองค์หญิงเพคะผมฉันไม่บังคับไม่ได้เพคะ
เอาแล้วครับ คุณเครือรัตน์ ใจเย็นครับออกมาแล้วครับ
เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อ
โอ้ยตายแล้วอย่าอย่าเลยลูก
ทำไมไปคะ
อย่าเบะไปเลยปกติก็แบะอยู่แล้วนะ
โอ้เด็ดพ่อ
ลูกเป็นอะไรลูก
เด็ดพ่อไปคะ ผมฉันเบื่อจังเลยไปคะ
จะเบื่ อะไร
เชียงทองเกิดมานะต้องเป็นภาระให้กับเสด็จพ่อแล้วก็พี่สีโบ เดินกับเขาก็ไม่ได้ผมฉันอยากตายเพคะ
เชียงทองทำไมลูกพูดอย่างนี้นะ
นั่นน่ะสิเพคะ
ถ้าเจ้าตายไปพ่อจะอยู่กับใคร
ผมฉันไม่อยากกินยานี่เพคะเสด็จพ่อ
ทำไมล่ะลูกกินยาไม่ดีตรงไหน
ก็ยามันขมนี่เพคะ
ใครเขาบอก ที่บอกบอกเชียงทองเรื่องอะไรว่ายาขม
เปล่าเพคะผมฉันไม่ได้บอกเลย
ยามันขมที่ไหนกันล่ะลูกนะกินยาที่ดีเจ้าจะได้หายเจ้าจะได้เดินได้อย่างคนอื่นเขานะ
นี่เพคะ
ไม่เอาหรอกเพคะผมฉันไม่กิน
นะเชื่อพ่อสิลูกนิดเดียวก็ได้
ไม่เอาอะมันขมนี่เพคะ
มันขมตรงไหนล่ะนะเชื่อพ่อสิ
ผมจะไม่กินเพคะ
เอ้า ไม่กินก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อกินแทนก็ได้นี่จะดูพ่อนะ
นี่ครับ องค์พระบิดาไม่ได้เป็นครับ
อ่าเดี๋ยวสีโบดูนะ
แต่อยากจะให้ลูกหายครับ
เพคะ
จึงได้ทานยาแทนลูกเป็นตัวอย่างครับ
อ้าวโอ้ พระองค์ขวดแล้วเพคะ
ก็เป็นไรไปแล้วหมดแล้วก็เติมใหม่ได้มันขมที่ไหนแล้วมันไม่เห็นขมเลยตั้งนิดเดียว
ขมไหมล่ะเพคะ ขมจะตายไปผมฉันไม่อยากกินแล้ว
นี่ เชื่อพ่อสิเดี๋ยวเจ้ากินยาเดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวสวนนกชัยนาทไปไหมลูกฮะ
เดี๋ยวผมฉันพาไปดูนกเพคะ
ไม่เอาเพคะ
เออนะเจ้าพ่อ
ไม่เอาเพคะผมฉันไม่กิน
จิบนิดเดียวก็ได้ลูก
ไม่เอาเพคะ
นะนะอย่าดื้อสิ
เอาเลยครับ
ไม่กินอะไรก็ไม่กิน เอ้าไม่เป็นไร พ่อกินเองก็ได้พ่อลูกกันไอ้เหมือนกันนะ
นี่ครับ
เพคะ
อ่ะดูพ่อนะ
เป็นพ่อเก่ง
มันจะหายแทนได้ยังไงแล้ว
เออ
ทานยาเป็นครั้งที่สองเป็นตัวอย่างครับโอ้โหหมดอีกแล้วครับอืม
เพคะ โอ๊ย หมดแล้วเพคะ
โอ้
ขมไหมล่ะเพคะ
เป็นไรไปแล้ว เอ๊ะขมที่ไหนกันนะลูกเจ้าพ่อสินะ
ผมฉันไม่อยากกินนี่เพคะเสด็จพ่อ
พอทานยาเข้าไปเยอะๆยาออกฤทธิ์อาการชักออกครับ
แรงมากเลยไหมคะ
โอ้อุ้ย พ่ออุ้ยตายแล้ว
สีโบ
เพคะ
อะไรวะเนี่ย
อ้าว
เป็นอะไรวะ โอ้ยเป็นยายายาให้กินละ
ยาที่พระองค์เสวยน่ะมันหวานหรือมันขมแล้วเพคะ
มันมันก็หวานเลยวะ
โอ้ย หม่อมฉันเอายาถ่ายมาเพคะ
โอ้
ฮะ
ตายแล้ว
อะไรนะ
อยู่ไม่ได้ครับ
ยาทาย
เพคะ
โอ้ยท้อง
ของก็กินช้างหรือเปล่า
ไม่ได้แล้วลูกพ่ออยู่ไม่ได้แล้วไปก่อนลูก
อืม
เออ
พ่อเอากลิ่นไปด้วยเพคะ
อืม อืม
ตอนนี้ตาองค์หญิงเสวยแล้วเพคะ
โบราณนิด
องค์หญิงนั่นแหละเพคะหม่อมฉันไม่มีญาติหรอกเพคะ
ขอบคุณนะครับส่วนพี่ชายมอบรางวัลให้กับ น้องน้ำเพชรนะครับ ส่วนผมกลับขอบคุณยังสูงเลยนะครับ
ตาองค์หญิงแล้วเพคะจะได้หายเพคะ
พี่สีโบ กินแล้วจะเป็นอย่างเสด็จพ่อหรือเปล่า
ไม่เป็นเพคะ
ในขณะที่นางสีโบครับ
ไม่เป็นแน่นอนเพคะ
ขมแน่นะกินแค่นิดเดียว
ไม่ขมเพคะ
กำลังเจรจาอยู่
พอนะ
เพคะ
กับพระธิดาเชียงทอง ก็มีเสียงเพลงดังแว่วเข้ามาณสถานที่นี้ครับท่านผู้ชม
นางเอกไปไหนทำไมไม่มา
เสียงเหมือนพระเอกลิเกครับพี่น้อง
พี่คอยการดา ขวัญตาไม่มาสักที เจ้าไปอยู่ไหน
โอ๊ย
คืนนี้ทำไมไม่มี พี่คอยน้องจนตีสี่
เดินดีๆเพคะ
คนดีของพี่ไม่มา
พี่สีโบ
เพคะ
พี่ได้ยินเสียงเพลงหรือเปล่าจ๊ะ
ได้ยินเพคะ
เดี๋ยวพี่สีโบเนี่ยนะไปบอกให้เขาร้องใหม่นะพี่บอกว่าเชียงทองอยากฟังจ้ะ
อุ๊ยแล้วหม่อมท่านจะไปหาที่ไหนแล้วเพคะ
ก็เมื่อกี้ไงมีคนร้องไม่ได้ยินหรือไง
ก็ได้ยินเพคะว่ามีคนร้องแต่ว่าเสียงเนี่ยมันมากับสายลมถ้าองค์หญิงจะให้หม่อมท่านไปหาหม่อมท่านหาไม่เจอหรอกเพคะ
เชียงทองอยากฟังนี่ไปบอกให้หน่อยนะพี่นะ
ก็หม่อมท่านไม่รู้ว่าเสียงมันอยู่ตรงไหนเพคะ
เชียงทองอยากฟังพี่
ขัดใจอีกแล้วครับ
อ้าวแล้วหม่อมท่านจะไปรู้จะไปหาเจอได้ไหม
สีโบขัดใจวะขัดใจวะให้เราชัก
เอาครับพอขัดใจมากๆครับอาการออกแล้วชักอีกแล้วครับ
โอ้ย โอ้ย องค์หญิง โอ้ยดูปากเนี่ยโอ้ยตายแล้วองค์หญิง
พี่โบ พี่สีโบขัดใจผมฉันอีกแล้ว
ขัดใจอะไรอีกสิโบ ใจเย็นสิลูก
ขัดใจอีกแล้ว
ขัดใจอะไร
ก็องค์หญิงนั่นใช่ไหมคะ
ทำไม
มีเสียงเพลงน่ะร้องออกมาแต่ว่าหม่อมฉันน่ะ ก็ไม่รู้ว่าเสียงเพลงน่ะต้นเสียงมันอยู่ตรงไหนองค์หญิงจะให้หม่อมฉันไปตามหาจะไปตามที่ไหนแล้วไหมคะ
เชียงทองอยากฟังนี่เพคะ
ก็ไปตามคนร้องมามันก็หมดเรื่องแล้วไปสิ
เร็วๆสิพี่สีโบ
ได้ไหมคะ
ไปรีบไปรีบมานะ
บอกฉันอยากฟังเพคะเสด็จพ่อ
สีทองเจ้าใจเย็นๆลูกนะอยู่ทางเมืองรอพี่สีโบกลับมาลูกนะไปลูกไป
เพคะ
รับชมการแสดงกันต่อไปครับ พระนางเชียงทองจึงได้ใช้นางสีโบครับไปตามเจ้าของเสียงเพลงให้มาร้องในเมือง